ของลูกค้าเสียนะครับ อันนี้คือคอยมีสี่ตัวนะครับ แต่ว่าอันนี้เสียไปตัวเดียวนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่เราเห็นก็คือหัวเทียนนะครับ ค่อนข้างสึกค่อนข้างมาก เราจะเห็นเขี้ยวตรงนี้แหว่งหายไปเลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าหัวเทียนเนี่ยนะครับ เราไม่เปลี่ยนตามรอบนะครับ มันก็จะทำให้คอยตัวนี้นะครับ มันทำงานหนักขึ้น โวลต์ที่ต้องสร้างมันก็ต้องมากขึ้นเพื่อให้ไฟมันกระโดดจากเขี้ยวนี้ไปเขี้ยวนี้นะครับ ก็ทำให้คอยพังเร็วขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นหัวเทียนเนี่ยเราก็แนะนำเปลี่ยนตามรอบนะครับ แต่ว่าของหัวเทียนของที่ร้านเนี่ยมันก็จะเป็นหัวเทียนทดแทนนะครับ ก็ราคาตอนนี้ดูในเว็บได้นะครับ ราคานี้ก็อยู่ประมาณรวมค่าเปลี่ยนก็หกร้อยบาทนะครับ ส่วนคอยอันนี้ที่ร้านก็เป็นอะไหล่ทดแทนนะครับ คุณภาพดีตอนนี้ก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ หรือว่าดูราคาอัปเดตในเว็บของเราได้เลยนะครับ